สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม แต่หวังว่าจะไม่มีใครลงมาก่อนนะ ผมอุตส่าห์พูดไปหยกๆครับ แม่งมีคนลงมาเฉยเลยว่ะเฮ้ย เดินได้กันต่อได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชม โอ้ no no no
Man. God damn it.
เออเฮ้ยผมละเกียดไอ้ perk ไอ้ตัวรูปงูนี้มากเลยครับ แม่งยิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่ตายเว้ยท่านผู้ชม เออ เอ็งลงไปหาเพื่อนเอ็งดิ เขาพกสตันหรือเปล่าวะเฮ้ย บ้าเอ้ยเขาเป็นมนุษย์โลกครับ
Enemy soldier nearby.
ข้างล่างผมเลยใช่ป่ะ นั่นไงผมว่าแล้ว แม่งเอ้ย ผมคิดเอาไว้แล้วครับว่าเขาต้องเล่นแบบนี้ ไม่ว่ายังไงผมก็จะเอาเขาให้ได้ครับผมจ้องจะเล่นคุณอยู่นะคุณรู้ตัวหรือเปล่า หวัดดีเพื่อน โอ้โหกว่าผมจะยิงเขาน็อกท่านผู้ชม เฮ้ยเอาไปเลยเกือบหมดแม็กอะ
Allied cluster strike arriving. No second chances. Search closed. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Ten left. Keep the pressure on.
อะไรวะผมก็อุตส่าห์เฝ้ารอยิงไปตั้งนานครับ อยู่อีกทางหนึ่งของผมอีกใช่ไหมครับเนี่ย
Allied precision airstrike incoming. Be aware.
หมดหรือยังเอ่ย
God damn it.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยี่สิบคิวของผม
Get to the new safe zone. Gas is closing.
โอ้ไม่ยี่สิบคิวไอ้บ้าเอ้ย
Teams have been wiped out. Is to eliminate all enemies. Attack!
โอ้โห ไม่เปิดโอกาสให้ผมวิ่งหนีเลยว่ะเฮ้ย
Squad member redeployed. Squad member is redeployed.
โอ้ย ท่านผู้ชม โอ้โห อะไรครับเนี่ย
One of your allies is back in the game.
โอ้โห แป๊บหนึ่งเพื่อนเดี๋ยวผมช่วยครับ
You're the last one standing, soldier. Survive until others redeploy. Enemy dropping into the A O. Payback.
โอ้โหย
One of your allies
ใครว่าไม่เดือดบ้างวะเนี่ย นี่เอ็งเอาผมทุกทางกันเลยเหรอครับเฮ้ย ไม่จำเป็นต้องสุดขนาดนั้นก็ได้มั้งผมว่า เออเฮ้ยใครก็ได้เว้ย ให้ตายเถอะ ยิงพกแม่นชิบเป่งเลยว่ะเฮ้ย
Are on the way.
โอ้โห สเต็ปผมเทพจังวะท่านผู้ชม ไปเราไปเดินล่าคิวกันต่อเลยท่านผู้ชม
Squad mate avenged. Well done.
เพื่อนเขาอยู่ชั้นบนครับ
Tango these faggots.
Stay vigilant. Resurgence window is about to close. Fire sale done. Prices are back to normal. Enemy dropping into the A O.
โดนไปขนาดนั้นแล้วเอ็งสักยันต์อะไรวะเนี่ย โอ้โห เพื่อนศัตรูอยู่แถวผมครับ เฮ้อผมล้างแค้นให้คนที่แม่งยิงหลังผมได้ละ ไม่แบ่งเว้ย เพราะผมก็เคยบอกไปแล้วครับว่าคิวต้องเป็นของผม อยู่ไหนอีกวะเนี่ย เอ้ยไม่เอาหน้ากากครับ สวยเพื่อน เกมนี้ผมมาว่ะท่านผู้ชม ทั้งหมดเรายิงไปเท่าไหร่วะ สี่สิบเอ็ด คิวครับ วู้
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.